ทัวร์คอนเสิร์ตรอบนี้บอกเลยว่ามีโมเมนต์น่ารักน่ารักทำให้แฟนคลับได้ยิ้มได้ฟินไปกับคู่เฟื่อนนุ๊กปายเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการโอบเอวจับไหล่ให้ดอกไม้ แอบหวง แอบหึง อย่างโมเมนต์นี้ที่ใครได้เห็นก็บอกเลยว่ามันใช่เลย ใช่เลยอ่ะ เหมือนบรรยากาศงานแต่งบ่าวสาวขอบคุณแขกเลยจ้า เจ้าบ่าวแนะนำเจ้าสาวให้เพื่อนรู้จัก เมื่อนุ๊กดึงปายเข้ามาแล้วก็แนะนำให้รู้จักใครคนหนึ่งในงานคอนเสิร์ต นุ๊กกระซิบบอกปาย ปายเองก็ยกมือไหว้ นุ๊กก็ยิ้มแบบปลื้มๆใจเหมือนจะบอกเป็นนัยๆว่าเนี่ยแฟนผม เห็นแล้วแฟนคลับถึงกับบอกว่าบ่าวสาวขอบคุณแขก ได้เวลาเข้าห้องหอแล้ว แหม น่ารักเนอะ ก็ลุ้นกันต่อไปจ้า แต่ก็อยากให้มีโมเมนต์แบบนี้นะ ธนดลเขาอยากมีน้องแฝดแล้ว